หลังจากดอกไม้จะเป็นสีเหลือง ดอกไม้สีเหลืองงามๆเลย แล้วจ้าให้น้ำอีกแล้วจ้า ให้น้ำแล้วให้น้ำอีกแล้วชะอม อันนี้ ป่านี้เก็บเมื่อวานนี้ค่ะ เก็บเมื่อวานนี้ ก็มีกะเพราด้วยเมื่อวานก็เก็บกะเพราด้วย ดอกไม้ ดอกไม้สีเหลือง แดดส่องเป็นสี อะไรไปหมด สีเหลืองจ้ะดอกไม้จะเป็นสีเหลือง ดอกไม้สีเหลืองงามๆเลย โอ้ โอ้โห เก็บเมื่อวานนี้กำลังก็จะแตกอีกแล้วดอกชะอมแตกดี นี่ป่านี้เก็บเมื่อวานนี้นะคะเนี่ย กำลังจะออกช่อออกอีกแล้ว ทีนี้ก็โน่นเนี่ย อ๋อเนี่ยนี่แตกดีจัง กำลังแตก ยอดอีกแล้ว ให้น้ำอยู่ ให้ทีละครึ่ง ให้ครึ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาให้ครึ่งนี้อีก ประมาณสองงานกว่า ชะอมป่านี้นะคะ จะไปไหนคะน่ะ จ้า โอ้แดดจ้าเลย อ๋อเขาปิดแล้วปิดน้ำแล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนมาทางนี้